สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุตุประกาศเตือน ฝนตกหนักมาก 36 จังหวัดอ่วม กรมอุตุเตือนฉบับที่ เก้า ฝนตกหนักมาก 36 จังหวัดอ่วม ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เมื่อเวลา ห้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ฉบับที่ เก้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า ความว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ